สวัสดีครับก็พบกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
Drivearound นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่พิเศษมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเราได้มาลองรถ BYD Dolphin นะครับ แต่ว่า
ถูกต้อง
วันนี้ทางเลเว่นะครับจัดทริปแบบเป็นคาราวาน ให้เราขับไปที่พัทยากันเลย
ใช่ ใช่ นี่เป็นครั้งแรกของทาง BYD Level นะที่จัดเป็นคาราวานแบบเยอะให้เราทดลองขับทางไกล
อ่า
อ่า
เดี๋ยวพวกเราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปพัทยา แล้วก็เป็นทริปไปกลับประมาณ สามร้อย กิโลเมตร เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า BYD Dolphin คันนี้จะพาเราไปได้หรือเปล่านะครับ
เขามีเสื้อนี่โลมา
อ่า
อ่าแล้วก็มีแว่นแต่แว่นยังอยู่หาไม่เจอ
แว่นกันแดดแว่นกันแดด
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเขาหยิบ
นี่มีถุงยังชีพ
เผื่อหิวเผื่อหิวเผื่อหิวสำหรับสองคน
นี่
นะครับ
โอ้ พร้อมพร้อมพร้อม
ใช
โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าเอ่อพวกเราจะเป็นไงบ้าง
่
ซึ่งตอนนี้ตั้งแต่ขึ้นรถมาได้ประมาณแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย โอ้โห ประทับใจรถคันนี้หลายอย่างมากๆเลย เดี๋ยวพวกเราจะรีวิวให้ดูกัน
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโมมิจิ นะครับเพื่อได้กาแฟได้ชามากันแล้วแต่เราจะวางแก้วกัน ก่อนที่เราจะออกไปนะวางแก้วกันก่อนนี่ วางไม่ได้ นี่ขนาดแก้วเล็กทั้งคู่นะ ต้องต้องแบบซ้อนอย่างนี้ปึ๊บแล้วมันก็จะเพเยอเพเยอหน่อย
อืม อืม
แต่วางขวดน้ำได้นี่ขวดน้ำสองขวด
ขวดเล็ก ขวดเล็ก
ปึ๊บนี่ วางขวดน้ำมาขวดวางได้เห็นไหม
เขาไปแทน Eco Car ไงครับ เป็นรถเล็ก
อ่าเราวิ่งมาทั้งหมดเมื่อกี้หนึ่งร้อยกิโลมันขึ้นว่าเก้าสิบเก้าแบตลดไปเหลือหกสิบสี่ตอนแรกมันเก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือหกสิบสี่ก็ใช้ไปทั้งหมดสามสิบหก
อืม
ตีนผีเหมือนกันนะเราเนี่ย
ตีนผี
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปต่อกันไปครับ
เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า Standard กับ Extended เนี่ยแตกต่างกันยังไง
ถูกต้องนะครับอย่างแรกเลยทุกคนเห็นได้ชัดเลยครับนี่
อ่ะ
สี นะครับสีของตัว Standard จะเป็นสีเดียวทั้งตัวรถเลย
ส่วน Extended จะเป็นสี Two Tone นั่นเอง
อ่า
อ่า ยันหลังคาเลยเป็นไง สวยไหม
ใช่ใช่แล้วหลังคานี่เป็นหลังคา
Panoramic
ใช่เป็นกระจกเป็น glass roof เลยแต่เปิดกระจกไม่ได้นะเป็นแค่เปิดม่าน
อืม ใช
นะ
่
แล้วภายหน้าเนี่ยคือตกแต่งสวยมากนี่คือ รถสีเขาเรียกว่าสีขาว
อ่า
สีขาวแบบสีงาช้าง
อืมสวย
จะมีพวกสีดำ เขาเรียกว่าดำเป็นโนแบ็กตัดแล้วมันยังมีตัด ดำที่เป็นดำด้านตัดลงมาอีกตรงนี้
อ่
คือ รถดูมีมิติแล้วความ BYD ตัวเบลเลอร์แล้วดูตรงนี้ detail เขาสวยมาก ไฟหน้าก็ดูสวยงามมี daytime ตรงนี้
อ่า
ตอนกลางคืนเนี่ยไฟจะติดยาวไปถึงนี่เลย ทั้งสองตัวไฟเหมือนกัน
สวยมากเนี่ยไฟตรงกลางนี่สวยมาก
ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็นี่กล้องหน้าอีกกล้องหน้าเซ็นเซอร์หน้ากี่จุด เซ็นเซอร์หน้าสองจุด
อ่าแน่นอนว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาแน่นอน
สวยมาก ใช่ แล้วก็กล้องชัดมากด้วยของ
อืมชัดชัด
ทั้งสองตัวเพราะกล้องเดียวกัน
เฮ้ยแต่ไอ้เส้นตัดตรงนี้ทำให้หน้ามันดุมากขึ้นเลยนะ
นะครับ เขาเล่นเส้นสายไปกับไฟหน้า ไฟหน้าตวัดขึ้น ตรงนี้ตวัดลง
อืม
อ่า แล้วนี้ก็ตวัดขึ้นเหมือนกัน
คือกลายเป็นว่าตอนแรกอะรถมันจะดูน่ารักแต่เฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โฉบเฉี่ยว
อ่า สำหรับตัว Standard จะเป็นสีเดียวตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนี่ จะเป็นแบบนี้ขอบ สิบหก ไม่ได้เป็นฝาครอบนะ
อ่า
ไม่ได้เป็นฝาครอบ แต่จะเป็นล้อแม็กไปเลย เป็นลายแบบนี้เลย เป็นแบบ
อืม
สองสี สีดำกับสีเงิน สีเงาเงา ส่วนตัว Extended ครับ ยังไง
อ่า Extended ก็คือจะเป็นสี two-tone เนาะซึ่ง Max เนี่ย จะเป็นลายที่เอารู้สึกว่ามีดีไซน์มากกว่าละกันอาจจะดูสปอร์ตมากขึ้น
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ Extended แต่ Extended มีความพิเศษกว่านั้นก็คือถ้าเกิดเป็นตัวสีเทาตัวนี้เนี่ย Max จะเป็นลายพิเศษ แล้วก็ถ้าไปดูตัวสีน้ำเงิน
อ่า
Max จะเป็นอีกลายหนึ่งเหมือนกันคือ Extended มี
ใช่
Max สองลายให้เลือก
ตามสีรถอะจะได้แม็กแบบนี้สมมติถ้าอยากได้สีน้ำเงิน
ใช่
แต่อยากได้แม็กเนี้ยไม่ได้ คือแม็กอันเนี้ยมันจะตามสีรถประมาณนี้ ก็ภายนอกจริงๆแตกต่างกันนิดเดียว
ใช่ อืมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างก่อนแล้วกัน
ด้านข้างนี้ไม่มีอะไรแตกต่าง
อืม
เหมือนกันเดะต่างกันแค่ตัวสี และก็มือจับประตู
อ่า อ่า
มือจับประตูคือเรียบเนียนไปกับตัวรถ
ใช
แค่งัดขึ้นมาก็เปิดได้เลยนะครับ
่
แต่อันเนี้ยความรู้สึกนะตอนเปิดประตูอ่ะ
อ่า
มันนิ่มมากเลย มันแบบไม่มีเสียงดังกรอบเดี๋ยวลองดูนะ เบามาก เบามาก
คือปกติมันจะมีเสียงกรึบกรับ
ใช
กรุบอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเสียงดังๆอ่ะ
่ใช่ ใช
แต่ว่าตัวเนี้ย่เปิดปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ย มันนิ่มนวลมากรู้สึกคันนี้นิ่มนวลไปหมดเลย
มันนิ่มนวล อ่ะ ด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลังไฟสวยมาก เห็น detail มันปะ มันเหมือนเป็นแบบคลื่นน้ำอะแบบปึ๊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 บไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วข้างในโคมนี่คือสวยมากเลยอะข้างในโคมมันมีแบบ detail บี
ไฟมันเป็นทรี
วายดี
ดี กันนะตรงที่มันตัดกันอ่ะมีเส้นบนเส้นล่างนะ
อะ ใช่
เออ
ใช่ แล้วก็ ดีไซน์ด้านท้ายก็
อืมอืมอืม
มีการเล่นเส้นแบบตวัดปุ๊บลงนะ แล้วก็ เซ็นเซอร์สามจุด
สามจุด
สามจุด รอบคันของทั้งสองคัน ระหว่างตัว Standard กับ Extended ก็จะมีประมาณนี้ ไม่แตกต่างกันมาก แตกต่างกันนิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งมองไม่ออกนะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าจะแตกต่างกันขนาดไหน แล้วก็การดีไซน์ข้างในของทั้งสองตัวเนี้ย จะเป็นยังไง
โอเค
ไป นี่นะครับ ภายในของตัว Standard นะครับ ตัวภายในเนี่ยก็จะมีความเป็น two-tone เหมือนกัน อันนี้จะเป็น two-tone ใน แต่ Extended จะเป็น two-tone นอกนะครับ
อืมอืม
ตัว แผง dashboard ต่างๆ นานาก็จะเป็นสีคนละสี ตัวเบาะก็นิ่มหูหนังดีมากเลย หนังแบบ แต่เป็นหนังสังเคราะห์นะ คิดว่า
อืมอืม
แต่เป็นหนังสังเคราะห์นะอันเนี้ยนิ่ม แล้วก็ข้างในนี่ก็เก็บของได้เยอะมาก ช่องแก้ววางแก้วน้ำสอง ตรงนี้ไม่ใช่ wireless charge นะ เป็นธรรมดา และก็พวกคันเกียร์ต่างๆในตรงนี้ จอเหมือนกันสองตัวพวงมาลัยก็เหมือนกัน แต่สีไม่เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูตัวนู้น และก็ที่สำคัญครับคันนี้เบาะปรับมือหลังคาเป็นแบบธรรมดาไม่ได้มีกระจกให้นะครับภายในหลังคาสีดำนี่นะครับดู
อัตโนมือ
ยังเป็นยังเป็นแบบนี้อยู่ แต่มันก็ดีนะ คือสมมติถ้ารถขับอยู่เราขับอยู่แล้วแสงมันแยงตามากเลยเราดันตรงนี้ไปปุ๊บมันจะตัดแสงอ่า
อ่า
แต่โอเคพอตัดเสร็จรถคันที่แสงส่องสว่างจ้าไปแล้วเราก็แค่ดันกลับมา มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆอ่ามีไฟมีกระจกมีไฟโอเคเปิดไฟตรงนี้
อืม แต่เปิดปิดได้เลย
อ่าโอเคแต่เป็นระบบสัมผัสนะครับภายในก็หน้าตาประมาณนี้ปรับเกียร์เปลี่ยนโหมดระบบชาร์จไฟไฟฉุกเฉินต่างๆนานานะครับเปิด volume เบา volume เบรกมือ traction auto hold มีครบหมดนะครับเดี๋ยวไปดูตัว Extended กันว่าข้างในเป็นยังไงอ่า
อ่า ก็มาเจอกับตัว
Extended
Extended ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Extended เนี่ยมันเป็นตัวแพงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออปชันเขาก็จะจัดเต็มละ
อ่ะ
อ่ะอย่างแรกเลยนี่สีเป็นสีดำมันทำให้รู้สึกแบบว่าหรูหรามากขึ้นเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็ที่จะมีก็คือ wireless charging
อ่าตัว Standard ไม่มี
อ่า ไม่มีตัวนี้มีมาแล้ว wireless charging
ครับ
อ่าแล้วก็อันเนี้ยที่จะขิงได้เลย
ไหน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 อ๋อหลังคา
อันนา
Panoramic Glass Roof
แน่นอนนะฮะ
Panoramic Glass Roof แต่เปิดกระจกไม่ได้เนาะเพราะเป็น Glass Roof
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยเปิดม่านมาก็ทำให้บรรยากาศในห้องโปร่งขึ้นแล้ว
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือดูดีขึ้นเลย แน่นอนอ่าสีพวงมาลัยก็จะเป็นสีดำตัด piano black
ครับ
อ่าแน่นอนหน้าจอหน้าตาก็หรูหราขึ้นดูดีขึ้น
อันนี้
ที่สำคัญที่จะขิงอีกอย่างนี่มี
อ๋อ
เบาะ พัดลมในเบาะนะเหมาะกับอากาศร้อนๆอย่างเมืองไทย แล้วก็ปรับไฟฟ้า
เอ้าตัว Standard มันเป็นปรับมือนี่
ฮันนะ เออ standard ปรับมือนี่ก็คือ
อ๋อสีเบาะ
ไฟฟ้าคู่หน้าเบาะพัดลมคู่หน้าฉ่ำๆอ่า
อ่า สีเบาะก็เป็นสีเดียวกันคันนี้ข้างนอก two-tone แต่ข้างใน
เป็นเอ่อ monotone เป็นดำแต่ว่าดำมันทำให้รู้สึกหรูหรามากขึ้น
<laughs>
อันนี้ก็เข้าใจ
อ่ะ
BYD ที่เลือกแบบนี้
อืม
อืมอืมอืม
ก็ดำหมดเลยเนาะ
ใช่ ก็มันทำให้รู้สึก feel sport มากขึ้นอ่ะอืมอันนี้ก็เลยทำให้ตัว Extended อ่ะพิเศษกว่าตัว Standard แต่ที่อาจจะขิงไม่ค่อยได้ก็คือ <laughs> กระจกมองหลังยังเป็น
เหมือนกันเหมือนกัน
แบบปรับมือเหมือนเดิมอืมใช่ ยังเป็นปรับมือเหมือนเดิมแต่ว่านอกนั้นก็คือเหมือนกันหมด อ่าบางบางดงบางแดดอะไรอย่างนี้
มือจับคนขับมีไหม
อ่ะไม่มีแต่กลายเป็นที่เก็บแว่น
แต่ standard ไม่มีนะครับ
standard ไม่มีเลยอันนี้เป็นที่เก็บแว่นนะทุกคน
โล่งเลย อ่าโอเค
นี่เก็บได้ เออมันก็สะดวกดีนะนี่แล้วก็วางไว้
ฮะเออเออไว้ทำไม standard ไม่ใส่
นี่จะจะจะขับรถก็หยิบมา
เดี๋ยวนะคืออุปกรณ์เล็กน้อยขนาดนี้ทำไม standard ไม่ใส่เข้ามา
เอ่อตัดต้นทุนแหละตัดต้นทุนต้นทุนต้องการสร้างความแตกต่าง
รอ ขอสร้างความแตกต่างคือแตกต่างภายนอกนิดหน่อยแต่ภายในนี้เต็มที่เลย
ภายในรู้สึกว่าโอ้โหออปชันนี้คือแตกต่างเยอะอยู่จัดเต็มจริงๆอุ้ยเบาะเย็นแล้วอ่ะ
อ่า เห็นแล้วเหรอ
เฮ้ยเย็นแล้วอ่ะ โอ้โหชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะซึ่งถามว่า range ราคาเนี้ยไม่มีค่ายไหนที่ยังให้เบาะที่แบบมีพัดลมมาเลยนะโหนี่สบายเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยเย็นน่ะเย็นน่ะ ฮ่า โอ้ยดีว่ะ
ฉ่ำใช่นะ
ดีว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อะไรวะ อ้าวอ๋อมันเป็นมันเป็นที่แขวนครับมันเป็นที่แขวน
เฮ้ยที่แขวนถุงแกงเหรอ
เออเพิ่งเห็นเหมือนกันนี่ถุงแกงตรงนี้
อ่า
นี่เขาบอกเลยนะว่ารับน้ำหนักได้ไม่เกินสามกิโล
อ่า
น้อยกว่าสามกิโล
ก็ถ้าแกงถุงหนึ่งประมาณ
ไม่ถึงโล
อ๋อโอเคโอเค
ร้อยกรัมสองร้อยกรัมก็ได้แล้ว
น่าจะได้สักยี่สิบถุงแกงยี่สิบถุง
เรากลับบ้านมาทำอะไรขนาดนั้นนะ
เอ อ
เออเอ้ย
นี่ก็คือภายในของ Extended ที่รู้สึกว่า จัดเต็มจัดหนัก
อืม
ออปชั่นล้น
อืมอืม
ก็ อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองศูนย์ถึงร้อยนะครับตัวนี้ก็คือต้องบอกอีกทีว่าเป็นตัว Standard
ใช่
แบตจะ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์
ใช่
อ่าอันนี้
แรงม้า
แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า Top Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรอ่า Top Speed จริงๆเขาบอกว่า
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
อืม
แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่แต่เมื่อกี้เราลองกดแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ร้อย ร้อยห้าเก้า โอเคตอนนี้เราศูนย์ถึงร้อยกันตอนนี้รถโล่งทุกอย่างโล่งนะครับ สามสองหนึ่งไป วูด เจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบ หนึ่งร้อย
ศูนย์ถึงร้อยก็จะประมาณสเปคที่เคลมไว้นั่นก็คือ สิบสองจุดสาม
ใช่
ก็ถือว่า
แต่
ค่อนข้าง ใช้ได้
ใช้ได้ถือว่าเร็วอยู่ตั้งแต่ขับมาเนี่ยบอกเลยว่า อ่าอัตราเร่งของคันนี้ มันไม่ได้หลังติดเบาะขนาดนั้น
อืม
แต่มันไปเรื่อยๆของมันมันไปได้ไปเหยียบเหยียบก็ไปเหยียบก็ไปแบบ
อืม
แต่ก็ไม่ได้อืดก็ตามสไตล์รถไฟฟ้าที่มอเตอร์มันจะหมุนแล้วมันจะพาเราไป
อ่า
อ่าส่วนเรื่องของอ่าช่วงล่าง ช่วงล่างนี้ประทับใจมาก
เฮ้ยประทับใจเลย
คือ ตอนแรกคาดหวังไว้อีกแบบหนึ่งแต่พอมาขับจริงๆอ่ะความคาดแบบอะไรมันมันเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือมัน โอเคหนึ่งร้อยหกสิบมันเกาะ หนึ่งร้อยหกสิบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
อ่า อ่า
ช่วงล่างมันยังนิ่งอยู่ มันไปได้แต่มันไปต่อได้อีกแต่ด้วยความมันล็อกความเร็วไว้รถไฟฟ้าเนาะมันก็ต้องล็อกความเร็วไว้
อืม
แล้วก็พวก รอยต่อถนนรอยต่อถนนอะไรเงี้ยจะบอกว่าตึงตังมันก็ไม่ตึงตังมันก็มีความมีความแน่นๆแต่มันก็นิ่มแต่คันนี้เขาเติมลมยางมันหนาอยู่สี่สิบสี่
ไม่ตึงไม่ตึง สี่สิบสี่
สี่ล้อเลยด้วย
นี่ขนาดว่าเฮ้ยรู้สึกว่านุ่ม
อืม
โอเคแล้วนะแบบนุ่มไปทางโอเคเลยอ่ะ
อืม
นี่สี่สิบสี่นะถ้าลมยางแบบเหลือสักสามสิบกลางๆนี่โอ้โหนุ่ม
ใช่ ใช่เรื่องเรื่องของการออกแบบช่วงล่างของของคันนี้ด้วยระยะฐานล้อแรงต่างนานาและก็คันนี้เป็นช่วงล่าง Torsion Beam นะ
อ่าหลังเป็น torsion beam
ถูกต้องคือ Standard จะเป็น Torsion Beam แต่ถ้าเป็น Extended มันจะเป็น Multi Link
อ่าช่วงล่างหลังจะเป็น multi-link
อืม Torsion Beam ก็คานแล้วก็มีโชคอยู่
อืม
Multi Link มันจะจับแยกสลัก
อืม
ขากลับเดี๋ยวไปลองดูตัว Multi Link กัน
อ่าตัว extended
อ่าถูกต้องตัวที่เป็น Extended ได้ Multi Link พวงมาลัยมันถือว่าไม่ได้แข็งอันนี้กูว่าพอดี
อันนี้เราปรับเป็นสปอร์ต
พอดี เป็นสปอร์ต มันคมอยู่นะเนี่ยไปก็ไปตามที่เราหมุน
อืม
แล้วก็ระยะฟรีมีนิดนึงขับทางไกลไม่เหนื่อยแล้วกันวงเลี้ยวไม่กว้าง พอดีเลี้ยวแล้วแบบไม่ต้องหักเยอะแล้วก็เรื่องของการเก็บเสียง
อ่า
การเก็บเสียง ประทับใจตรงที่ว่า วิ่งหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
มันยังพอได้อยู่มันยังแบบไม่ค่อยมีเสียงเข้าแต่หนึ่งร้อยสี่สิบมาเต็มที่เลย ร้อยสี่สิบเริ่มแบบฟ
โห แต่ร้อยสามูสิบนี่ยังเก็บเสียงโอเคนี่ก็
ใช่เอ๊ะแต่เราวิ่งบนอ่าทางด่วนด้วยนะ
ทางด่วนทางด่วน
อืมทางถือว่าเก็บเสียงนะทำได้ดีทำได้ดีจริงๆสำหรับเรื่องถัดมาจะเป็นเรื่องของทัศนวิสัยกับการเบาะนั่ง
อืม
มองแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยมีมุมอับ
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยถึงมันจะเป็นรถทรงนี้นะแต่ด้านหลังเนี่ยมองแล้วเคลียร์ดีแล้วมันมองแล้วมันเห็นชัด
อ่า
เคลียร์ อ่ะลองหันไปมองเห็นไหมมันจะเคลียร์
เออเออเออ
ส่วนกระจกข้างโอเค มันทรงเหมือนมินิ
อ่า
กลมๆเล็กๆแล้วก็มองมองดีไหมมองดีนะมองดีโอเคเลยแหละ
กูอะรู้สึกว่านั่งข้างคนขับนะตรงนี้มันเหมือนตู้ปลาแบบเป็นกระจกที่แบบว่าเหมือนมองได้ดีหมดอาจจะมีเสาเอที่ไม่แน่ใจว่าตอนขับเป็นไงนะแต่กูว่าตรงอื่นอ่ะแบบว่ากระจกมันใหญ่มันเคลียร์มีมองลอดไปคือแบบว่ารู้สึกขับง่ายนะ
อืม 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 ถ้าไม่มีช่องนี้ก็แบบมองมองยากอยู่อ่ะลองดูจังหวะ กลับรถ เราลองหักประมาณนี้ หนึ่งรอบครึ่ง สุดละ วงเลี้ยวแคบดีเลย
อืม
ดีเลย วงเลี้ยวแคบดีเลย อีกเรื่องหนึ่งเรื่องระบบความรักษาความปลอดภัยทั้งหลายนะต่างนานาคันนี้เป็นรถ รถเทอรถ Citycar ที่มาครบมากอะ
อืมอืม
Adaptive Cruise Control ควบคุมรถในเลนเตือนการชนข้างหน้าเบรกนู่นนั่นมาครบหมดเลย กดตามคันหน้าก็เลือกระดับได้นี่เลือกมีทั้งหมดสี่ระดับ อ่านี่ก็เลือกไปหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะตามคันหน้าไปความเร็วก็ล็อกแล้วพวงมาลัยมันก็จะล็อกให้เราเลย ถ้ามีเส้นอย่างอันนี้มันมันก็จะขับตามไป
อืม
แต่เราไม่สามารถปล่อยได้นะ มันไม่ได้เป็น
อ่า
autopilot มันเป็น Adaptive Cruise Control เราก็แค่
ใช่ยังไงก็ต้องจับ
ใช่เราก็ต้องจับไว้ หรือว่าถ้าเราไม่จับสักพักหนึ่งมันจะขึ้นเตือนว่าเอ้ยมึงจับพวงมาลัยด้วยนะ
เออจับกูด้วยนะ
แล้วก็เตือนรถด้านข้างก็จะมีไฟ blind spot ขึ้นมาสองข้างเลยเนาะหน้าจอเนี่ยคือจะบอกเขาเรียกอะไรบอกแบบเอ้ยข้างหลังมีรถนะขึ้นบอกตลอดด้วยนะ
อืม อ๋อ
เนี่ยเห็นป่ะมันจะขึ้นสีแดง
ให้ระวังรถข้างหลังนะ
ถูกต้องเนี่ยขึ้นมาเห็นไหม
เออดีดีดี
คือง่ายๆว่าระบบความปลอดภัยมันมีครบเลยโอเคเรื่องของตัวเบาะนั่ง
อืม
เบาะสวยมากเป็นเหมือนกับเป็นกึ่งกึ่ง bucket หน่อย
เออ bucket แบบ racing เลยอ่ะ
แล้ว ขับระยะเวลามาประมาณ สองสาม ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงแล้วแหละ
เป็นไง
ไม่ค่อยเมื่อยแต่มีแอบปวดหลังนิดนึง
อืม
อ่าปวดหลังนิดนึง
เฮ้ยแต่กูไม่ปวดเลยนะ
อาจจะมึงไม่ได้ขับไง
<laughs>
คือตอนนี้เรากำลังขับไต่ขึ้นไปที่ทางแบบเป็นเป็นเขาแล้วกันที่พัทยามันจะมีทางแบบชันๆใช่เป็นชันๆบอกองศาว่าเราเนี่ยน่าอยู่ที่องศากี่องศา
เหมือนเป็นเนินอ่ะอืม อ่ารถเราเอียงหรือเปล่า
แล้วตัวกล้องบอกเลยเชี่ยโคตรชัดเลยอ่ะ
นี่กล้องเปิดได้ด้วยนะถึงแม้จะไม่ใช่ความเร็วต่ำก็เปิดกล้องได้
นี่ อันนี้ขับอยู่ประมาณสามสิบ
ดูดิ บางรุ่นนี่คือเปิดดูไม่ได้นะ
กล้องชัดมากดูด้านใต้เลยด้วย
เออดีอ่ะ
แต่ด้านใต้มันจะเป็นภาพจากกล้องหน้านี่แหละที่
ใช่
<coughs> เขาถ่ายแล้วประมวลมาให้เราเห็น
อ่านี่ทีดี
ดูจากมุมนี้ก็ได้
ลื่นด้วยระบบลื่นมากอ๋อระบบพวงมาลัยนี่ไงอ่าเวลาเลี้ยวมันก็เปิดกล้องให้เลย
อืมอืมไม่เป็นไร
เหมือนเป็นจอเป็นระบบ Android เลยอ่ะเหมือนมีแท็บเล็ตอยู่ในนี้เลยอ่ะ
ใหญ่ที่หายครับกดเล่นดูเก็บ
เปิดเล่น
อันนี้มันก็ข้อดีอย่างเวลาเปิดแมปมันก็ดูง่าย
เออใช่พอเป็นเปิด map แล้วเป็นแนวตั้งอ่ะ
เรียนต้องเสียบสาย
อืมเนี่ยมันเต็มตาเลยมันทั้งเมืองเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูโลมาเราขับโลมาไปดูโลมา
ฝูงโลมาจะไปดูโลมากัน
ใช่ฝูงโลมาจะไปดูโลมา
อ่าหลังจากวันนี้นะครับที่
อ่า
หมดไปวันแรก
เหนื่อยสุดๆครับเหนื่อยกับการขับรถ
ก็ อ่าแล้วก็
เดี๋ยวเราจะไป enjoy กับคอนเสิร์ตอะตอม
อะตอมชนกันนะครับวันนี้
อะตอมชนการแล้วก็เราไปรับประทานอาหารข้าวตอนนี้เราอาจจะเพลียๆกันแล้วโดนแดดทั้งวันขับรถทั้งวันแบตรถ
แบตหมด เออแบตคนนี่แหละ
นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราจะไป enjoy กับคอนเสิร์ตแล้วก็รับประทานอาหารค่ำกับทางอ่าเลเว่
ใช่
บี วาย ดี แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนหลายๆท่านนะครับผม
ครับเดี๋ยวเราภาพมาฝากกัน
ไปขอว้าไปกินข้าวนะครับ
เราก็อยู่ในตัวรุ่น Extended แล้ว
ถูกต้อง
อ่าซึ่ง Extended เนี่ย กำลังก็เยอะกว่า
อ่ะใช่กำลังเยอะกว่าช่วงล่างคนละแบบ
ช่วงล่างก็ดีกว่า อืม
แรงม้าเยอะกว่าแรงบิดเยอะกว่าแบตเตอรี่ใหญ่กว่า
อืม
อย่างคันนี้เนี่ยอ่าช่วงล่างเนี่ยจะเป็นตัว multi-link
อ่า
แต่ถ้าเป็น standard ที่เราใช้กันจะเป็นตัวคันเขาเรียก torsion beam
อืม
มันก็จะมีความแตกต่างกัน standard สี่สิบสี่จุดเก้า
อ่า
กิโลวัตต์ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นที่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์
อืม
เขาเคลมไว้วิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ เอ็ม อี ดี ซี
อ่า
อืม
แต่ตอนเนี้ยเราอ่ะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัว Standard อะวิ่งได้กี่กิโลนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัว standard วิ่งได้ สี่ร้อยหก กิโล และคันนี้มีแรงม้า อันนี้เขาบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ถ้าตีเป็นแรงม้าจริงๆ
อืม
มันน่าจะประมาณ สองร้อย นะ ประมาณประมาณเดี๋ยวรอข้อมูลออกมา
อืม
ถ้าเทียบกับตัว standard นี่คือแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบอะ
อื
standard หนึ่งร้อยแปดสิบ
ม
อันนี้ สามร้อยสิบอะมันเหมือนกับรถคนละคนละแบบกันเลยรถคนละคันกันเลยอะ
นั่นน่ะดิเออ
ใช่ การขับขี่ของคันนี้เนี่ยล้อแม็กมันก็มันก็ต่างไซส์กันแล้วอะ สิบเจ็ดกับสิบหก
อืม อืม
แค่คลิกธรรมดาคลิกดาว
อ่า
ล้อฟรีปื๊ดเลย
อ่า
เออแบบ
กำลังมันมา
กำลังมันมาเป็นยังไงช่วงล่างอัตราเร่งของคันนี้
อ่ะอย่างอย่างแรกที่รู้สึกได้ทันทีเลยคือย้วย
อืม
ย้วยย้วยยวบยาบเลยแบบว่าพอเวลาเป็นพื้นที่มันแบบ เป็นเนินเป็นต่างระดับอะเนาะแบบที่มันจะเอียงขึ้นเอียงลงเงี้ยรถมันแบบ บึ๋ง บึ๋ง อย่างนี้เลยเป็นสปริงเลย
ถนนหรือเปล่า
ด้วยแต่ตอนนั่ง standard ก็ไม่รู้สึกแบบนี้ไงเออพอ extended เป็นคนขับได้ลองนั่งลองขับก็รู้สึกว่าเออเว้ย มันมันมันย้วยอ่ะ จนรู้สึกได้
อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเรื่องของ multi-link ด้านหลังด้วยหรือเปล่า ใช่อ่าหรือว่าเป็นเรื่องของการจูนช่วงล่างด้วย
มีความนิ่มกว่านิดนึง ช่วงล่างมันแบบ นิ่มกว่า
พวงมาลัยตอนแรกเผลอเปิดเป็น comfort ไว้ โอ้โห รู้สึกไม่มั่นใจเลย
มันไม่ มันไม่หนักอ่ะ
ใช่ใช่แต่พอเปิดเป็นสปอร์ต เออโอเคไว้ชีวิตดีละโอเคพวงมาลัยนี่มั่นใจได้รู้สึกว่าพวงมาลัยโครงพวงมาลัยดี
ช่วงล่างเอาอยู่ทั้งทั้งสองคันทั้งจะเป็นอ่า standard ทั้งจะเป็น extended ช่วงล่างต่าง
อืม
ต่างอย่างได้ชัด
ได้ชัดได้ชัด
ถ้าเป็นตัว standard มันยังไม่ได้ปีดป๊ามันยังไม่ได้
อืม
ดุดัน
อ่าอ่า
ตามนิสัยรถไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นตัว extended
อืม
มันมีความปูดปาร์ตมันมีความแบบกดแล้วมันพืดไป
อ่ามีมีดึงมีแรงมากขึ้นอ่ะอ่า
อยู่ประมาณหนึ่งด้วยที่แรงม้า ใช่ที่แรงม้ากับแรงบิดมันต่างกันเยอะ เมื่อกี้ลองนั่งหลัง ถ้าทัศนวิสัยการนั่งหลังถ้ามองข้างหน้า มันมองยาก เพราะว่าอะไรเบาะสองสองคู่นี้มันใหญ่ เรื่องของความนิ่มนวลของข้างหลัง
อืม
ถือว่าก็นิ่มนะ ก็นิ่ม soft แต่ตัว standard ไม่ได้ไปลองนั่งหลังก็เลยไม่มั่นใจ
อืมอืมอืม
ว่าเป็นยังไง โอเค การเก็บเสียงมันมันเหมือนเหมือน standard อยู่แล้วมันเก็บดี การนั่งเงี้ย โอเค ทั้งทั้งคู่นั่งได้ ทั้งคู่แบบจะมีพ่อแม่จะมี
อืม
อ่าลูกจะมีแฟนนั่งได้นั่งได้ ถือว่าดีเลยแหละ
อืม
option ก็มาได้เยอะเต็ม ถือว่าคันนี้เกินคาด นิสัยคันนี้จะเป็นแบบ อ่าสุขุมสุขุมหน่อย
คือเขาเรียกว่านะเน้น smooth เน้นแบบ
ใช่
เรียบลื่นไหลนิ่มนุ่มนวลอย่างนี้
ถูกต้อง ถ้าใครที่จะหารถไฟฟ้าคันแรกอันนี้มองว่า รุ่น standard เพียงพอแล้ว
เออจริงจริง
อืม รุ่นรุ่น standard เพียงพอแล้วจะขับ เผลอๆรุ่น standard แม่งขับเร็วแม่งดีกว่า
อืม
ไม่รู้
เออ
แต่มันเร็วได้มันเร็วได้ไม่ไม่ไม่ปรี๊ดป๊าดไงมันก็เลยอาจจะแบบ
อ่าแต่ก็
ไม่เห็นชัด
ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องปี๊ดป๊าดขนาดนั้น
อืม ใช่เพราะว่านี่คือรถ Citycar ครับ
อืม
มันให้ความคล่องตัวในเมือง
อืม
มันให้ความคล่องตัวในแบบการขับในเมืองทางแบบที่เล็กๆคดเคี้ยวแบบ
อืม
ใช่ หารถคันแรกรถไฟฟ้า หารถในเมือง ขับง่าย นั่งสบาย
เออนั่งสบายนั่งสบาย
อ่า นั่งสบายก็มา อ่า ตัวนี้เลย ตัว standard
อืม
แต่ถ้าอยากให้มันอัปเกรดให้มันแรงขึ้นนิดนึง แบตได้ไกลขึ้น ก็ไป Extended
อ่า extended ขอเสริมนิดนึงก็คือว่าพอจะลองใช้
อืม
Apple CarPlay ใช่ปะ
อือฮึ
กลายเป็นว่าเสียบสายเสียบช่อง Type C อ่ะ ไม่ติดจะต้องเสียบช่อง Type A
อ
เอือซึ่งปัจจุบันเนี้ยคนที่มีสายชาร์จ
ม
Type A มันก็น้อยแล้วไงอยากให้ Apple CarPlay มันเป็นช่อง Type C หรือเผลอๆให้ดีกว่านั้นคือเป็น wireless ไปเลย
อ่ โอเคโอเค
อ่าก็จะยิ่งดีเอออันนี้ก็รู้สึกว่าโอ๊ยอยากให้มีจังอ่าแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่อันนี้ขอเสริมนิดนึงเรื่องของการขับขี่
อืม
ก็เอ่อตอนนี้ใช้ regen แบบ high ก็คือสูงสุดละแต่ว่าพอตอนนี้ตั้ง
อ่าผม
high มันไม่ค่อยชะลอรถเท่าไหร่
อืมอืมอืม
มันจะต้องหันมาเหยียบเบรกตลอดก็อ่ะ
จังหวะถอนคันเร่งอ่ะมันไม่เบรกให้
ใช่
จังหวะถอนคันเร่งมัน
ไม่ชะลอให้
มันไม่ชะลอขนาดนั้นแต่มัน regen มันมัน
อืม
regen
regen regen อันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณเอ่อเลเว่นะครับที่เชิญ Drivearound มาร่วมทดสอบในครั้งนี้นะครับซึ่งในการทดสอบครั้งนี้มันทำให้เราได้ใช้รถ
ใช่
Dolphin คันนี้ขับไปทั้งในเมือง
ในเมืองนอกเมือง
นอกเมือง ขับต่างจังหวัดที่
อืม
เราได้ลองใช้รถในทุกมิติจริงๆทำให้เราเข้าใจรถคันนี้มากขึ้นว่าอ๋อ
ใช่
Dolphin เขาเป็นยังไง
ได้ลองทุกฟังก์ชัน
ใช่
ต่างๆนานา Adaptive Cruise อะไรต่างๆทำลองหมดเลย
ใช่
ก็ขอขอบคุณบริษัท Level Automotive อีกรอบหนึ่งครับที่ให้เรามาร่วมแจมทริปนี้กับพี่ๆสื่ออีกหืม
อืม ใช
น่าจะมากกว่า
่
ห้าสิบ ห้าสิบ คนน่ะ
อืม
เนาะก็สนุกสนานกันไป
โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับก็เอ่อขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะก็เอ่อฝากกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดหัวใจ
ให้พวกเราด้วย
แชร์คลิปของพวกเราด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ได้เลย
แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ไปคืนรถครับ บ๊ายบายที่เราออกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโล
บ๊ายบายครับ ใช่
แล้วมันขึ้นว่าแบตที่จะวิ่งได้อีกก็คือหนึ่งร้อย
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด ถ้าบวกลบคูณหารแล้วมันหายไปหนึ่งร้อยสามโลแต่อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเราเนี่ยเดินทาง
อืม
กลับมาเนี่ยเราไม่สนใจเรื่องของการประหยัด
โอ้โหแน่นอนกดสปอร์ต
เรา เราสปอร์ตอย่างเดียวพวงมาลัยก็สปอร์ต
อืม
แอร์ก็จัดเต็มเพราะแม่งร้อนแม่งไม่มีฟิล์ม
ใช่ นี่เรา
ชาร์จแบตทุกรูที่มี
อ่าถูกต้อง
อ่าเบาะเย็นอีก
เราเราก็แกล้งน้องหมายถึงว่าเราก็ใช้เต็มที่จริงๆอ่ะ
ใช้เต็มที่แล้วก็ลองให้ดูกันเนาะประมาณนี้บายไปจริงแล้วนะไปจริงแล้ว
ไปจ้ะ
ไปจริงแล้ว